แซ่บ เอาหมูกินเสาพี่น้อง เสื้อผัก ให้น้อยนะหมูสามสัน อากาศ แดด อ่ามีเอากาไปดำเหรอ กาไปดำแล้วพี่น้อง เข้ากันพี่น้องบ้านเนี่ย เจอกันกับบรรยากาศ อีกรอบต่อไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ แห้งแล้วครับ น้ำค้อนมาเรื่อยๆแล้ว ฝนหยุดนี่น้ำแห้งไวพี่น้อง โอ้ข่อยจีล้อก็มีตัวนี้ มองพอถึงน้ำก็ยากขึ้น โอ้ ไทยดัมเมอร์เลยบงนี้ ถ้าบ่ไทยดัมเมอร์บ่ได้กินข้าวพวกนี้ ได้อยู่แล้วมันมันบางๆนะ น้องกาข้าวหวานโห โอ้กีบงามอยู่เนาะ
งามเลย
อืม กีบงามพอดีลกว่าซ้ำนี่ ดำติดไว้ซ้ำนี่นะ กาซ้ำนี่นะ
หัวมันเกี่ยวกัน
อืม
สี่เราบ่เข้านะ
ไปแล้ว
เอาระวังเงินนะ
โอ้เอาแล้ว อยู่กระเป๋าอยู่นะ โอ้พี่น้องเขียวงามด้านในเลยพี่น้อง บงบานในดำก็คือดินดากพี่น้อง ดินดาก
หัวมันได้เบิด
น้อง จ้า มัดเยอะเลยพี่น้อง มัดเยอะเลยเนี่ย อุ้มจุคางพอแล้วพี่น้อง อุ้มจุคางพอแล้วนะ ดำได้เป็นงานพอแล้วพี่น้องเลย บรรยากาศหน้าตรงข้ามก็ แบบนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศก็ได้ เดี๋ยวจะมาอีกพี่น้องพายไปขั้วหมูพี่น้องบ้าน